โอ้โห79เร็วแป๊บเดียว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง พร้อม
ครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะครับเหงื่อแตกพลั่ก
โอ้โหมันเจ็บจริงด้วย สวัสดีครับมาติบ็อกก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีอุปกรณ์แกดเจ็ตดีๆนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องวัดน้ำตาลในเลือดนะครับ มีชื่อยี่ห้อว่า Sinocare นะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการตรวจวัดค่าน้ำตาลในเลือดนะครับเพื่อนๆโดยที่เราสามารถตรวจวัดได้เองเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ เราใช้เข็มเนี่ยเจาะเข้าไปตรงนิ้วเราแบบนี้นะครับแล้วก็ตรวจวัดกับเครื่องได้เลยนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าค่าน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยสูงเกินเกณฑ์ปกติหรือเปล่าถ้าหากรู้แล้วเนี่ยก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ เหตุผลที่ผมจะลองใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานะเพื่อนๆผมมีแต่กินกินกินนะครับแล้วก็กินของหวานมากด้วยนะครับออกกำลังกายเนี่ยก็น้อยลงก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่ามีค่าที่มันสูงเกินเกณฑ์หรือเปล่านะครับก็ลองสั่งอุปกรณ์ตัวนี้มาลองตรวจใช้ดูนะครับโดยการตรวจวันนี้นะครับเพื่อนๆผมไปใช้เนี่ย3กลุ่มตัวอย่างด้วยกันนะครับก็คือจะมีผมมีคุณอุ๋ยมีกอล์ฟนะครับ3คนด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าค่าเลือดของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับบอกได้ครับว่าวันนี้มีเลือดตกยางออกแน่นอนครับเพื่อนๆวันนี้มาดูกันเลยครับ นี่นะเพื่อนๆหลังจากที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับภายในตัว Sinocare นะครับก็จะมีตัวคู่มือนะครับตัวเครื่องตรวจวัด ตัวที่ใส่เข็มเจาะนะครับคือตัวนี้ส่วนตัวนี้คือเป็นเข็มเจาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นตรวจวัดเขาเรียกว่าสตริปนะครับตัวนี้วิธีการใช้งานก็คือว่าอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็เอาตัวนี้มา บิดออก แล้วก็ใส่เข็มเข้าไปแบบนี้ บิดออกนะครับแล้วก็ใส่เข็มเข้าไปแบบนี้ กดดันลงไป แล้วก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ พอหมุนตัวนี้ออกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ปิดฝาได้เลย พอเราปิดฝาแล้วจะสังเกตตรงนี้นะครับจะมีระดับในการ ใช้เข็มยิงเข้าชั้นผิวหนังเนี่ยจะมีแต่1 1 ครึ่ง 2 3เนี่ย3นะครับ3ครึ่ง 4มีทั้งหมด5ระดับด้วยกันนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะตั้งไว้ที่ประมาณระดับ3นะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าชั้นผิวหนังแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ผมเนี่ยอาจจะใช้ประมาณระดับ3ประมาณนี้นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จก็เราก็แตะที่นิ้วแบบนี้ครับ แล้วกดตรงปุ่มนี้ได้เลย มันก็จะยิงเข้าไปที่นิ้วแล้วก็เลือดก็จะออกมา ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆเราก็เปิดเครื่องตัว Sinocare นะครับเนี่ย ตัวนี้จะมีถ่านแบบนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นถ่านขนาด 3A นะครับ2ก้อนแบบนี้ นะครับเรากดแตะค้างไว้เลย นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือค่ามันจะจำค่าเก่าที่เราได้ตรวจวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ วิธีก็คือเอาตัวแผ่น strip อย่างนี้นะฮะผมทำให้ดู นี่ เราก็ฉีกแผ่น strip แบบนี้ นี่นะครับตัวแผ่น strip จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเราจะเอาตัวแผ่น strip ตัวนี้ ใส่เข้าไปใน ตัวเครื่อง ทีเนี้ยผมใส่ไปให้ดูนะประมาณนี้ เห็นไหมครับพอใส่เสร็จแล้วมันจะร้องแล้วจะขึ้นไฟแดงแวบหนึ่งเนี่ยอย่างนี้คือเขารอเลือดให้แตะตรงนี้นะครับสมมติพอเราเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือดเราเนี่ยบีบนิดนึง หยดเล็กๆนะฮะ แล้วก็แตะไปตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ปุ๊บพอแตะไปเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการวัดเลือดโดยทันทีเลยนะเพื่อนๆเท่านี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ไอตัวแผ่นเนี่ยเราเอาออกไงก็ดันเนี่ยดันออกดันทิ้งเลย เห็นไหมครับเด้งทิ้งไปเรียบร้อยเลย ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววัดง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆประโยชน์ของการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันระดับน้ำตาลเนี่ยไม่ต่ำหรือสูงเกินไปนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ก่อนการเจาะเลือดเราต้องงดอาหาร 8 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแต่สามารถทานน้ำได้ การเจาะน้ำตาลหลังงดอาหาร 8 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเรียกว่า fasting blood sugar หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะครับที่สามารถเรียกได้นะครับก็จะเรียกว่า fasting plasma glucose ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ น้ำตาลในเลือดที่เราพูดถึงนะครับจะมีชื่อเรียกเฉพาะว่ากลูโคส หน่วยการวัดน้ำหนักกลูโคสนะครับเป็นมิลลิกรัมต่อน้ำเลือด1เดซิลิตร สำหรับตรงนี้ที่เห็นนะครับเป็นเกณฑ์การวัดนะครับถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยต่ำกว่า100นะครับอยู่ที่ระหว่าง70จนถึง99เนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับแต่ว่าถ้าหากอยู่ที่100จนถึง125เนี่ยมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วถ้าเกิดเกินกว่านี้126เนี่ยเป็นเบาหวานแน่นอนนะครับ สำหรับวิธีการป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะครับปรับพฤติกรรมออกกำลังกายเปลี่ยนชนิดยาควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติพร้อมแล้วก็มาเริ่มวัดกันเลยนะครับเพื่อนๆ เช็ดนิ้วกัน นิ้วชี้นะครับเพื่อนๆ ตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนี้ โอ้โหมันเจ็บจริงด้วย นี่นะครับเพื่อนๆแตะเรียบร้อยแล้ว โอ้โห79เพื่อนๆสุดยอดมากผม79โอ้ดีใจอะไม่รู้ก็คือถ้าเกิดต่ำกว่า100เนี่ย ไม่เป็นแน่นอนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเกิน100ถึง125เนี่ย มีความเสี่ยงก็คือเฝ้าระวังแต่เกิน125ขึ้นไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วคุณจะต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งใน อีกสักสัปดาห์หรือ2สัปดาห์นะครับเอาแค่79เท่านั้นนะครับเพื่อน79จริงๆแล้วบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยไม่เจ็บจริงๆที่ยิงเนี่ยมันแทบไม่รู้สึกด้วยซ้ำที่แรกอ้าวคนต่อไปนะครับกอล์ฟเชิญเลยครับ
มาแล้วครับ สวัสดีครับ คราวนี้ก็เทสดูผลน้ำตาลกันนะครับ เมื่อกี้เห็นของพี่เอ็มไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ มาลองดูกันบ้างนะครับ ของผมจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ พร้อมแล้วครับ นี่นะครับ เตรียมจิ้ม ครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะครับ เหงื่อแตกพลั่ก โอเค 1 2 3เบาๆเหมือนมดกัด แต่เลือดไม่ออกครับ <laughs> เลือดแรกทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือด หยดต่อมาต้องบีบนิดนึงนะครับ แล้วก็ จิ้มลงไปที่แถบ หยดไม่ไหว เมื่อกี้ลองไปแล้ว1รอบนะครับ หรือไม่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะเลือกเบอร์น้อยไปนะครับ เจาะไม่ลึกพอนะครับ เลือดเลยออกน้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่อีกรอบ โอเค นะครับ อันนี้พร้อมแล้ว เจ็บกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เอาละ บีบเลือดออกมา โอเค เห็นไหมครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย 101 นะครับ เฉียดฉิวนะครับ นิดนึงนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ ถือว่า สูงไปนิดนึงนะครับ เพราะมันเกิน100ไป1นะครับ ก็ต้องไปออกกำลังกายไปลดของหวานกันนิดนึงนะครับ จะได้กลับมาสู่ระดับที่ปกติ นะครับ คนต่อไปเชิญได้เลยครับ
สำหรับคนนี้นะครับอาจจะต้องมีผู้ช่วยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เตรียมรอเลือด
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
นิ่งๆดิไม่ต้องเดี๋ยวนิ่งๆแป๊บเดียว
เดี๋ยว เราทำใจกัน
เร็วๆแป๊บเดียว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง พร้อมยัง
เอาแล้ว
นับเดี๋ยวนะ นับเลย
หนึ่งอ้ายังไม่ทันนับเลย
เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย
ได้ไหมครับ
ไม่น่าเชื่อ
อืม
เป็นคน
ทำไมอ่ะ
คนไม่หวานเหรอ
ออกกำลังกายก็ไม่ออก นะฮะ เพื่อนๆก็คงเห็นการตรวจค่าวัดน้ำตาลของทั้ง3คนไปเรียบร้อยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีค่าน้ำตาลที่เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยครับเพื่อนๆว่ามันตรวจง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งครั้งแรกนะครับก่อนที่ผมจะตรวจเนี่ยผมคิดว่าโหมันต้องเจ็บแน่ๆเลยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้ไม่ได้บอกว่าให้เพื่อนๆรู้สึกไม่กลัวนะครับแต่มันไม่รู้สึกเจ็บจริงๆนะครับสามารถหาซื้อแล้วมาตรวจวัดกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจสินค้านะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างของวิดีโอชุดนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง MultiBox เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ